สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นการกดที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ ระวังนะคะ อาจจะไปช้าๆหน่อย หัวสิวอาจจะไม่ได้สวยมากนะคะ แต่ว่า เราก็จะเอาออกให้ได้มาก เท่าที่เราจะเอาออกได้นะคะ นิดนะลูก ลูกค้ารอสักครู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะ หนูดูอะไร หนูดูไว้ก่อนลูกแป๊บเดียว สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เรากดหว่างคิ้วไปนะคะ ก็เลยตัดคลิปไปนิดหน่อยนะคะ เรามาต่อกันนะลูกนะ ตรงนี้จะเจ็บมากหน่อยนะคะ เจ็บมากหน่อยนะลูกนะ อดทนนิดนึงนะคะ น้ำตาเล็ดเลยแหละ นะ น้องๆที่แต่งหน้านะลูก พี่กุ้งขออนุญาตแนะนำนะคะ เวลาที่เราลงรองพื้นนะคะ ลงกันแดดหรือลงอะไรก็แล้วแต่เงี้ยลูก เวลาที่เราลงไปกันหน้า เน้นย้ำเรื่องการทำความสะอาดผิวนิดนึงนะลูกนะ เพราะว่าสิวส่วนมากก็คือเกิดจากการทำความสะอาดผิวของเราไม่สะอาดแตกปุ๊เลยนะคะ การทำความสะอาดผิวของเราไม่สะอาด ถ้าเราทำความสะอาดผิวสะอาดแล้วก็เลี่ยมนะคะลูก ปัญหาการอุดตันของรูขุมขนมันก็จะลดน้อยลงนะคะ ปัญหาสิวอุดตันของเราก็จะลดลงเช่นกันนะลูกนะ เราจะได้ไม่เจ็บมาก เจ็บนิดนึงนะลูกนะ อย่างเคสเนี้ยค่ะที่พี่กุ้งกดสิวให้อยู่นี้คือน้องแต่งหน้า แต่งแบบแต่งจัดจ้านแต่งจริงๆอย่างเงี้ยค่ะลูกเวลาล้างคลีนซิ่งนะคะน้ำตาเล็ดเลย โทษทีนะลูกนะ แบบเบาๆนะ แต่ว่าคือถ้าเรา นี่นะ ไหวไหมลูกได้อยู่นะ
ได้
เดี๋ยวข้างๆ เวลาเรามองด้วยตาเปล่ามันจะมองแทบไม่เห็นหัวลูกมันอุดเป็นเส้นขาวๆเล็กๆนะคะ พวกนี้มันไม่ได้เป็นอุดตันแบบเป็นเม็ดหัวๆให้เราเห็นนะลูกมันจะเป็นเสี้ยนเล็กๆนะคะเล็กๆฝอยๆแต่พอกดออกมาจะเป็นก้อนไขมันฟืดๆอะลูก อันนี้สะสมนาน แต่ถ้าพวกเป็นหัวหัว เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้เลยลูกเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะแต่ว่าบางทีคลิปอาจจะ ทำให้หนูไม่ทันเนี่ยนะมันจะเป็นแบบนี้เลยทุกหัวเลยนะคะ เนี่ยบางทีอาจจะมองไม่ทันนะลูก เพราะสิวกลุ่มนี้เกิดจากนะคะ การแต่งหน้าทาแป้งทาครีมมันจะเข้าไปอุดตามรูขุมขนไรขนของเรา นะคะ สะสมทีละเล็กทีละน้อย จนกลายเป็นก้อนปูดใหญ่ๆเม็ดฟ่อนๆนะคะ แต่ถ้าเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ เนี้ย อาจจะใช้เข็มได้ เนี้ยเป็นก้อนแบบนี้เป็นหัว เม้มปากหน่อยสิลูกเม้มปากตรงนี้ก็พอนะ เม้มปากไว้นะลูกนะนิดนึงนะลูกนะ เม้มไว้ให้ตึงนะคะ ขอบคุณค่ะลูก เราช่วยกัน เน้นไว้นะลูกนะ เนี่ยคืออย่างเงี้ยคือมันไม่ออกลูก มันแห้งและหนืดทีนึงนะลูกนะ สามหัว เน้นไปนะลูก ตรงนี้จะเจ็บมากกว่า สามหัวนะลูกนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่พอก่อน ตรงจุดนี้พอก่อนนะลูกนะ เราจะทำเท่าที่น้องไหวนะลูกนะ เราไม่ฝืนนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วไม่ลืมนะคะ ทุกครั้งเลยนะคะ พี่กุ้งจะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ มาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิวนะคะ ละลายหัวสิวช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวนะคะ มาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิว สุดท้ายเลยนะคะ มาร์กล้างสารพิษผิวฟื้นฟูผิวนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวกระปุกนี้นะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวได้อย่างดีมากๆนะคะ แล้วก็ผิวหลังจากการกดสิวแนะนำเลยลูกให้พอกทุกวันนะคะ แล้วคุณจะได้ผิวที่ดีแล้วก็แข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ